เฉลยศึกเฉลยศักดิ์ เฉลยศึกเฉลยศักดิ์ท่านผู้ชมที่ครับ ชมตั้งแต่ฉากแรกถึงฉากสุดท้ายรับรองว่าคืนนี้ แสดงเร็วทันใจไวทันตาหาลูกเดียว ณ เมืองเสปุระนครครับ สุรเดชรับบทบาทโดย เอกพงษ์แย้มผิว และติดตามด้วยภาษีนุชาสุรเดชะรับบทบาทโดยดาวร้ายปริญญาตรีครับต้อยจักริน สินทูนะครับรับบทบาทโดยไมเคิลหรือชัยวุฒิอู่ทองครับ ติดตามไปด้วย ดาวร้ายเจษดา เอ๋มีไม้ส่วนตัวด้วย ฉากแรกก็ลากหางออกไปเลยนะครับ
พระไทยดุน้ำสุรเดชผู้ครองเขต เขื่อนขัน ในดวงกะมลยึดมัน จะมอบเมืองนั้นสนอง
องค์ยุพราชชาตินักรบต้องยอมสยบความรัก ทีละวันตัวเจ้าเรารู้จัก ช่างสวยยิ่งนักนวลน้อง
หมอผู้ทรง องค์อย่าเจ้า อย่ามัวแต่เดาลองดู หากได้แก้ข่าวเอามาเป็นคู่เพื่อแม่ยอดชูเปิดช่อง นายสาวมีเจน มาเป็นทรัพย์สิ ทั้งสองแผ่นดินปองรอง
ยอดพระป่านะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับเดี๋ยวน้องประกาศและคณะกรรมการก็ได้นะครับมารับไปด้วยนะครับ
เสปุระแห่งนี้พี่ต้องการสละราชบัลลังก์ให้เจ้าครอบครองแต่เงื่อนไขมันก็มีอยู่ว่าเจ้าต้องแต่งงานกันเสียก่อนน้องพี่
หญิงที่เก้าหม่อมฉันได้หมายปองไว้อยู่แล้วนั่นก็คือธีรวรรณแห่งศรีอังวานครพระยาค่ะ
งั้นก็ดีแล้ว จงจัดตั้งเป็นกองเกียรติยศ มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองอังวะไปดูหน้าแม่ธีรวรรณหากถูกตาต้องใจรับตัวนางกลับมาแต่งงานได้ทันที
กับหม่อมฉันขอทูลนาง
ขอให้โชคดีรีบไปแล้วก็รีบกลับมา
ณแผ่นดินอังวานคร ผู้ชมครับลำดับฉากนี้พบกับนางเอกเสียงระมุนนุ่นยาดาครับนางเอกจากวิไลนาฏศิลป์รับบทเป็นพระธิดาธีรวรรณ ของพระเจ้ากรุงอังวะ ติดตามไปด้วยอ้อยฟั่น พระสนมเอกนะครับ
มี สุข ทุกวี ที ละวัน จึงแสนสุขสันต์ มาสม เราทำสิ่งดี มีอุดม จึงแสนมาสม เจือสาย มีสุขสมหวัง ดังว่า สุขทุกข์ที่ว่า ไม่ไหว
บุกรุกเข้าในอุทยานหลวงสถานที่หวงห้าม
ถวายบังคมเพคะ เจริญสุขเพคะ
นะครับ
นี่คงจะเป็น ที่อยู่ของธีรวรรณเพราะสืบมาแล้วว่านางพักอยู่ที่นี่ ประทานโทษด้วยเถิดแม่นาง
เสียงใครเนี่ย
ถ้าจะให้เดาแล้วก็เธอคงจะเป็นแม่หญิงธีรวรรณใช่หรือไม่
ก็รู้ดีนี่แต่ที่สำคัญเนี่ย เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตาท่านมาก่อนท่านเป็นใครกัน
ฉะนั้นจะแนะนำตัวให้รู้จักสุรเดชะโอรสแห่งเสนปุรนคร
แล้วยังไงอ่ะ
ที่มาครั้งนี้เพื่อต้องการมาดูตัวเธอโดยเฉพาะเลยรู้ไหม
มาดูตัวเราทำไม
ว่าสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
มันจะมากเกินไปแล้ว
สวยอยู่แล้ว
เห็นแล้ว
ที่นี่มันเป็นที่สำคัญของฉันมันเป็นที่ส่วนตัวของฉันและที่สำคัญเราไม่รู้จักกันออกไปให้พ้นนะ
สวย บอกตามตรงอยากได้เป็นเมีย
ออกไป
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ออกไปนะ
ระวังตัวนะพี่ทองหญิง
ไอ้คนชั่ว
มาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่มีมารยาท
ระวังตัวนะพี่คะ
นี่แหละครับ
ทำหน่อยคอย
ถือวิสาสะเข้ามาในเมืองคนอื่น
ทำทำหน่อยแล้วคอยน้องทำหน่อยแล้วคอยน้องทำหน่อยแล้วคอยน้องทำทำทำ
น่าเกลียด
ออกไปนะ
ทำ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 หน่อย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ทำหน่อย ทำน้อยทำทำทำน้อยทำน้อยคือพี่โอ้คนดีละเนอน่ารักไม่เราน้องสาวมาเจอพี่หลงรักเธอรักเธอคนเดียว
ตายแล้ว ออกไประวังตัวนะ
ระวังตัวนะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
คนนี้แหละใช่ใช่ไหมเลยเชียวคนนี้แหละใช่ใช่ไหมเลยเชียวจะพาไปเที่ยว มาเกี่ยวกับหำน้อย หำหำน้อยแล้วคอยน้องหำน้อยแล้ว
น่าเกลียด
ระวังตัวนะพี่
คอยน้อง
ที่สุดเลย
หญิง
หำน้อยแล้วคอยน้องหำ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 
ออกไปนะ
หำน้อย หำน้อย หำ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 น้อยไม่มีเสื่อมคลายจะยังไงไม่ถอย น่ารักไม่เราน้องสาวมาคอยที่พี่ยังคอยยังคอยตากลม แต่เธอไม่ยอมคงต้องสุขสม
ออกไปให้พ้นนะ
แต่เธอไม่ยอมคงต้องสุขสมยกมือกราบผม รักผมไอ้หำน้อย หำหำน้อยเหลือคอยน้องหำน้อยเหลือคอยน้องหำน้อยเหลือคอยน้องหำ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  หำน้อย หำน้อย
ออกไปให้พ้นเลย
น้อยหำหำหำน้อย
ไอ้คนชั่วไม่มีมารยาทเลย
ไม่ชอบเหรอ
ใหญ่คิดระยำกระทำแย่ๆมาคิด รังแกผู้หญิง อย่ามาคิดแนบแนบอิงไม่อยากส่งสิ่งปลาใจ
ถ้าบอกนุ่นยา
ออกไปนะ
ดาเดี๋ยวจะพาไปดู
น้องนุ่นรับรางวัลด้วย
มานี่อีหนูของดี
ขอบพระคุณคุณพ่อประยงนะครับ
พี่จะวางแผน มาเป็นแฟนพี่ พี่จะวางแผนมาเป็นแฟนพี่อาบอกกับนางนี้อย่านาย ถ้าทำให้รักกระดาวร้ายตัวดำ ปุบปับขับปั๊มเธอไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหญิงด้วย ช่วยด้วย
พระเอกจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อีกท่านนะครับเพชรชัยธรครับรับบทเป็นพระราชโอรสมังสีทองโอรสผู้พี่ซึ่งเป็นพี่ชายของธีรวรรณ เชลยศึกเชลยศักดิ์ท่านผู้ชมที่เคารพครับดูกันให้จบ รับรองว่าสนุก และมีความสุขกับการชมการแสดงลิเกคืนนี้
ผู้นำแห่งยุค บูตประมุข พม่า โอรส องค์รา เรื่องรอง พระนำแนวทาง มังสีทองเราประชา ยกย่อง กันใหญ่ เราคอยสนอง ผู้ครองธานีทำตามดำริวินัย
ช่วยด้วยเสด็จพี่มังสีทองช่วยหม่อมฉันด้วยนะคะ
คณิฐา ทีละ
มี
ช่วย
วัน
เสียง
ด้วย
น้องสาวร้องขอความช่วยเหลือครับ รีบไปดู
ช่วยด้วย
ต้องเกิดเรื่องร้ายกับน้องสาวแน่
ช่วยด้วย
เจ้าพีระวันเจ้าหนีไปก่อน
ช่วยด้วย
ใครวะถอยไป
ตัณหาสาเหตุ ในเขตห่วงห้ามหมิ่นเกียรตินงรามน้องเรา
มึงอย่ามาห้ามเพราะความหาวถ้าอยากได้แม่สาวแก้มใส
ก็ราวซ้ำทำซ้ำจะถูกห้ามเป็นศพเจ้าก็จะพบความแพ้
มาเลยหน้ารอเดี๋ยวจะฮะลอแล มึงจะงองแงง่าย
สร้างความบ้าคลั่งคิดสร้างราคินะ
ไม่สนว่าถิ่นของใคร
มังสีทองสู้ไม่ได้ก็ล่าถอยณท้องพระโรงหลวงของพระเจ้ากรุงอังวะ ลุงดาราครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ติดตามไปด้วยอรุณโรจน์พระมเหสีทั้ง ซ้ายและขวา นาเดียนะฮะเข้าใจมีเมียนะฮะ ผอมคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งอีกคนเอาไว้นอนหน้าร้อนอีกคนไว้นอนหน้าหนาว ต้องเป็นคู่ฝันกันแน่นะครับใส่ชุดสีเดียวกันด้วย นะครับ
ในตำหนัก ชั้นใน ขององค์ชาย ราชา เสด็จพร้อมกับ พระชายา อัครมหา ราณี
องค์ราชินี ฝ่ายฟ้า สุขอุรา เหลือหลาย คอยปรนนิบัติรับใช้ ต่อพ่อองค์ชายทรงศรี สวามี มอบหมายเป็นเมียฝ่ายซ้ายที่ปรึกษา ไม่ใช่ผู้นำ วังหน้าคอยช่วยประชา บ่งชี้ ไม่สร้างสิ่งสร้างใจงามสวย ประดับ ไปด้วยความดี
พระบิดาสีอังวะช่วยลูกด้วย
เจ้าพี่เสียงลูกเพคะ
ได้ยินเสียงพระราชโอรส ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ ก็รีบไปดู
พระบิดาช่วยลูกด้วยไหมคะ
นี่นะครับถึงว่า อายุจะเยอะแต่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับ
เอาสิวะฆ่ากูเลย
ไม่งั้นไม่มีเมียสองสามคนหรอก
มังสีทองลูกพ่อ พาแม่และน้องของเจ้า กลับเข้าตำหนักชั้นในไปก่อนเถิด
ถอยบังคมไปคะ
อายุปูนี้แล้วยังแข็งยังแรงเหลือเกินนะ
เจ้าเป็นใครมาจากไหน
สุราเดชะแห่งเสปุรานคร
เป็นราชโอรสแห่งเสปุระนครนี่เอง มังสุระเดชะ ถึงได้เกิดเหิมเกิม ยามน้ำหน้าข้าถึงแผ่นดินอังวะ จะเห็นแก่ความเป็นพระราชอย่างเจ้า จะไว้ชีวิตเจ้าสักครา แต่ขอสักแผลบนแสกหน้าของเจ้าเถิด
โอ้ย
ใช้มีดกรีดหน้า
โอ้ย
ไว้เป็นรอยจารึกครับ ลูกผู้ชายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้
ผมยืนหมดสิทธิ์ล้อหิตกระเซ็นวันนี้มึงเห็นดีแน่ หัวใจร้อนเผาก็หน้าเรามีแผล พวกมึงถ้าละต้องแย่หัวยานคิดมาทำลายอ่ะเดี๋ยวได้รู้ขอให้เจอพวกกูแล้วกัน
นี่ครับไปบอกพี่ชาย นะครับว่าถูกทำร้ายมา ทั้งที่ตัวเองไปลวนลามลูกสาวชาวบ้านเขา
เสปุระจะมีงานใหญ่ เอ้า สุรเดชะน้องพี่
โอ้ย
ไหนเล่าธีรวันที่เจ้าไปรับตัวมา
ก็บอกฉันไม่ได้ตัวทีละวันแต่ได้บาดแผลกลับมาพะยะค่ะ
ถูกคนแสกหน้ามาอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เสียว่ามันฟันนะ
ทำอย่างนี้เปรียบเสมือนหมิ่นเกียรติพี่เพราะฉะนั้นเราจะไปสั่งสอนพวกมันเคลื่อนทัพจากเสปุระเข้าสู่เมืองอังวะตัดหัวเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับน้องค่ะ
กองทัพเสปุระ และอาวะก็ได้มาประจันหน้ากัน
หยุด นี่หรือกษัตริย์สิงห์วะ ชาวอังวะเจ้าจะพระวา เพราะคือปัญหา สาเหตุ มาเหยียบในวัง อาสังเวชมาข้ามเขตคมคู
ฟังบุรุษ ในยุทธภพ คงเป็นนักรบ ยิ่งใหญ่ ถึงจะรอบจัด ขอวัดใจ ไม่ยอมให้ใคร
ความแค้นสุดขีดเจอกันอีกครั้งนี่เจ้านั้นก็ยังไม่หยุด ให้ความบ้าระห่ำนะไอ้หน้าบูดควังคำที่สุดอดสู้
ความแค้นมันครับสำหรับใจข้ากูจึงได้มาหมายมัน เฮ้ยมึงกับกูน่าคงได้รู้กันกูจะประจันโจมจู่ คิดมาเถิดชาย ไม่ตายก็เฉียดเพราะมาหมิ่นเกียรติพวกกู
เอาไปหมด
ระวังตัวพะยะค่ะ
เสียวะ
ด้วยทหารที่น้อยกว่านะครับพระเจ้ากรุงอังวะ
ไล่ฆ่ามันไป
ก็นำลูกและเมียล่าถอยนะครับ สุรเดชสุรเดชะก็ไล่ล่าตามเข้ามาในวังหลวง
วิ่งไม่ไหวแล้วเสียงวะ
ธีรวรรณก็เข้าขัดฝางเอาไว้
ถึงกับว่าผู้หญิงบังหน้าเลยกษัตริย์ศรีอังวะ ยื่นคำขาดเป็นข้อสุดท้าย หากยกองค์หญิงธีรวรรณให้แต่งงานกับน้องชายข้าศึกสงครามครั้งนี้จะสิ้นสุดลงทันที
มังสุระเดชะนะ ยามน้ำหน้าข้าถึงในวัง อย่างนี้จะให้ข้ายกธีรวรรณแต่งงานกันมาได้ยังไง
เฮ้ยในเมื่อมึงไม่ยอมกูจะฆ่ามึงเอง
อย่านะฉันยอมแล้ว ได้โปรดฉันยอมแล้ว
นี่ได้ยินกันไหม
ฉันยอมทุกอย่างแล้ว
ว่านางน่ะยอมแล้วจัดงานแต่งงานเลยดีกว่า
ขอเวลาเราสักครู่เถิด
ก็ได้
ธีรวรรณลูกพ่อ
เพคะ
เหตุใดจึงยอมตกปาก รับคำเป็นเมียอิมังสุระเดชะโดยง่ายเล่า
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันเป็นเพียงหญิงมีหรือจะสู้แรงชายได้สิ่งเดียวที่หม่อมฉันจะทำได้หม่อมฉันขอยอมไปแต่งงานกับไอ้คนชั่วดีกว่าเพคะ
สัญญา
เพคะเจ้าพี่
จะมีวิธีใดบ้าง ที่ธีรวรรณลูกเราไม่ต้องแต่งงานกับอิมังสุระเดชะ
เจ้าพี่เพคะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเจอทางตันแต่เจ้าพี่ก็ทรงอย่าลืมทางตันมันย่อมมีทางออกเสมอเพคะ
ทางใดหรือ
องค์กษัตริย์ชเวลองอย่างไรเล่าที่จะช่วยเราได้เพคะ
จริงสิธีรวรรณ กษัตริย์ชเวลองนั้น สิริโฉมงดงามเก่งกาจทั้งเพลงดาบและเพลงทวน เราขอความช่วยเหลือจากพระองค์ คงจะปลอดภัย มังสีทองลูกพ่อ
กระบาดพระบิดา
เขียนสุพระราชสารขอความช่วยเหลือ ส่งไปให้กษัตริย์ชเวลองแห่งตองอูประเทศแล้วแนบพระฉายาลักษณ์ธีรวรรณไปด้วย เราจะหลอกล่อให้มังสุระเดชะเป็นผู้ถือสารไป มังสุระเดชะ
ว่าอย่างไร
ตกลงข้ายกธีรวรรณให้แต่งงานกับเจ้าก็ได้
ดีมาก
แต่ขอไหว้วานเจ้าสักหน่อยเถิด นำสุพระราชสารจากเรา ไปส่งให้กษัตริย์ชเวลองแห่งตองอูประเทศเพื่อมาเป็นแขกคนสำคัญจะได้หรือไม่
เรื่องง่ายๆแค่นี้ขอเวลาเพียงแค่เจ็ดวัน
แต่เรามีข้อแม้ ในระหว่างที่ท่านเดินทาง ท่านห้ามเปิดสารอ่านเด็ดขาด
แม่จ๊ะแม่จ๋า เดี๋ยวจะรีบกลับมานะจ๊ะ ฝากดูแลทางนี้ด้วย